มิว นิษฐานางเอกดังประกาศข่าวดี มีสมาชิกใหม่ ตั้งท้องลูกคนที่สองแล้ว เรียกได้ว่าเป็นนางเอกสาวเบอร์ต้น อีกคนเลยก็ว่าได้สำหรับมิว นิษฐาจีระยั่งยืน หนึ่งในสมาชิกแก๊งเฟอร์บี้ ซึ่งเป็นแก๊งที่รวบรวมนางเอกตัวท็อปของช่องน้อยสีไว้ด้วยกัน และเธอนั้นได้เข้าพิธีแต่งงานกับไฮโซเซน ธราพุทธ คูหาเปรมกิจ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งชีวิตหลังแต่งงาน มิวไฮโซเซนนั้นก็ดูแฮปปี้ลงตัวสุดๆ โดยทั้งคู่ได้มีโซ่ทองคล้องใจหนึ่งคน คือน้องมาริน ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีเมื่อมิว นิษฐานางเอกชื่อดัง ได้ประกาศข่าวดี มีสมาชิกใหม่ ตั้งท้องลูกคนที่สองแล้ว ซึ่งเธอนั้นได้ประกาศข่าวดีเช้าวันนี้ พร้อมโพสต์ภาพอัลตราซาวด์และเป็นภาพมือน้อยๆของลูกสาว กับสามีจับมือท้องน้อยๆของเธอ ท่ามกลางคนในวงการบันเทิง และชาวเน็ตเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย ทีมงานก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ